สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ อิทธิพลนะครับ ที่มีผลต่อการออกดอกลำไยคริสตัลนะครับในคริสตัลเนี่ยช่วงนี้จริงๆนะครับ ตั้งแต่ น่าจะปลายมกรานะครับ มกรากุมภามีนา อาจจะจนถึงเมษายนนะครับ เป็นช่วงที่มีการออกดอกก็ขึ้นอยู่กับสภาพความสมบูรณ์ของลำต้นนะครับ แล้วก็สภาพของต้นนะครับ ก็คือปัจจัยหลักๆ ก็คือเรื่องของยอดนะครับ เรื่องของยอดและเรื่องของใบ นะครับหลังจาก ธันวาเป็นต้นมานะครับ ซึ่งเป็นปลายฤดูฝนเนี่ยมันบางปีก็เข้าเล้งตั้งแต่ธันวานะครับ บางปีก็มาเล้งมกรานะครับ หรือบางปีนะครับมีฝนสลับ แดดนะครับ มันทำให้ต้นไม้เนี่ย ในการปรับตัวค่อนข้างที่จะปรับตัวยาก ปีนี้เจอปัญหาก็คืออุณหภูมิช่วงเช้าต่ำนะครับ จากที่เมื่อก่อนไม่เคยเจอปีนี้นะครับ ช่วงเช้าก็ 19 องศา 17 จนถึง 20 นะครับ พอกลางวันนะครับทะลุไป 33 นะครับ 30 กว่า ดังนั้นต้นไม้ในการปรับตัวก็ยากหน่อย ในกลุ่มถ้าเราเจอลักษณะลำไยคริสตัลถ้ายอดอย่างนี้นะครับ ดอกนะครับยังจะไม่ค่อยมา อันนี้ก็คือแค่เริ่มที่จะมานะครับ ถ้าลักษณะของต้นพันธุ์นะครับที่เราปลูกเอาไว้นะครับ มียอดอ่อนนะครับ หรือยอดกำลังไหลอย่างนี้สีใบอ่อนอย่างนี้การแตกดอกเนี่ยจะช้านะครับ จะไปอยู่น่าจะปลายของ ในต้นเดือนกุมภาน่าจะปลายกุมภาเต็มที่ก็คือกลางกุมภานะครับ ติดไปปลายกุมภาถึงมีนานะครับ ในช่วงชุดที่มีใบอ่อน ปัจจัยหลักในการออกดอกช้าเนี่ยครับก็คือ ยอดอ่อนยอดไหล นะครับ มียอดไหลออกมาต้องรอให้พวกนี้นะครับเป็นใบเบสลาดหรือใบข้าวแก่นะครับ เดี๋ยวมันก็จะไหล นะครับในกลุ่มของชุดที่ นะครับ ยอดแก่ตั้งแต่มกรานะครับ ตั้งแต่มกราเนี่ยยอดมันแก่แล้วการออกดอก ก็จะมาเร็วกว่าเนี่ยครับต้นนี้ก็คือนะครับช่วงของปลายปีนะครับ ยอดมันเริ่มแก่พอมกราแก่นะครับ ดอกก็เลยไหลนะครับใบไหลมาในช่วงของเพสลาดดังนั้นนะครับ ดอกนะครับไหลมาช่วงของเพสลาดใบจะไม่แก่เข้มเกินนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ใบมันอั้นมันแก่เข้มแล้วออกดอกนั้นคือชุดใบชุดล่างนี้จะเข้มกว่าครับนี่ก็คือต้นนี้ออกนะครับ ก็1 2 3 4นะครับ5 6 7 8ประมาณ8กิ่งประมาณ8ช่อนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ นี่ก็คือปัจจัยที่ทำให้การออกดอกนะครับ ไม่พร้อมกัน นะครับ ก็เรื่องจากนะครับยอด นี่เลยนะครับ ถ้าเราเจอลักษณะนะครับ ดอกออกอย่างนี้แล้วสิ่งที่เราควรกระทำก็คือ1การดันน้ำนะครับ การดันน้ำเข้านะครับ หรือการให้น้ำ นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ มีความต้องการน้ำค่อนข้างที่จะสูง นะครับ แล้วก็สลับนะครับ นะครับแล้วอันนี้คือเราต้องดันน้ำนะครับ เพื่อให้ดอกมันยืด นะครับ ถ้าเราไม่ให้น้ำนะครับ ดอกมันจะ การฝ่อหรือการแห้งเนี่ย มีเยอะมากกว่านะครับ ให้ดูช่วงนี้ นะครับเนี่ย ตอนนี้นะครับเริ่มที่จะยืดแล้วนะครับดังนั้นก็คือนะครับช่วงนี้นะครับลำไยคริสตัลนะครับ ถ้าออกลักษณะดอกแล้วนะครับ เพิ่มน้ำนะครับเพิ่มน้ำเข้าไปนะครับเพิ่มน้ำเข้าไปให้มัน เยอะนิดนึงแต่ถ้าเจอลักษณะยอดอย่างนี้นะครับยังไม่ต้องดันน้ำนะครับปล่อยก่อนนะครับ ปล่อยก่อนให้มันยอดแก่ให้มันเริ่ม ถ้าเจออย่างนี้นะครับอย่าเพิ่งดันน้ำนะครับอย่าเพิ่งดันน้ำนะครับไม่เช่นนั้นจากที่จะเป็นดอกก็จะกลายเป็นยอดชุดต่อไปนะครับก็คือ ถ้ายอดยังอ่อนนะครับดอกยังโผล่มาไม่ถึง 30 หรือ 40% อย่าเพิ่งดันน้ำนะครับแต่กรณีที่เริ่มเห็นชัดเจนว่าเป็นดอกแล้วนะครับอย่างนั้นแล้วดันน้ำเข้าไปเพิ่ม ปริมาณน้ำเข้าไปให้มากขึ้นนะครับแต่ก็อย่าเยอะเกินจนดอกมันสลัด นะครับ อันนี้ก็คือนะครับในช่วงของการออกดอกนะครับความสมบูรณ์ของต้นความสมบูรณ์ของยอดเนี่ยมีปัจจัยสำคัญในเรื่องของการออกดอกพอเริ่มออกดอกนะครับเราดันน้ำเข้าไปนะครับเพราะก่อนหน้านี้คือเราเว้นน้ำเพื่อให้มันออกดอกนะครับในชุดที่ยอดแก่สามารถ งดน้ำ ก็สามารถออกดอกได้เลยแต่ถ้ายอดอ่อนอยู่นะครับต้องประคองน้ำไปก่อนนะครับเพื่อให้ยอดมันแก่ได้เร็วที่สุดโอเคนะครับฝากติดตามนะครับ YouTube ปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยครับผมครับสวัสดีครับ